แต่ตาผมครับ
ลงมา
อุ้ย มีแต่อันกินนู่นของคู่ครับ เอฟ ซี
ปึ๊ด
อุ้ยไม่ยอมบอกเลย
ไฟบ่มีเนี่ยมาเห็นแมงจีนูน
น้องผู้ ดังปกเป๊กปกเป๊กแล้วลูก เสียงตกก็มานี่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 โอ้น้องผู้ยางเหยียบเลยนี่เก็บเก็บไปลูกเก็บใส่
ไม่ได้เหยียบ
นี่เอาหน่อยมาถ่ายเขาเบิ้งนี่ นี่ เอฟ ซี มันลงสี่แล้วครับ
ปาด พ่อหมูนี่สัตว์เลย
อืมก็เก็บใส่ลูก เก็บมาใส่คู่ เดี๋ยวมันจะออกคู่แล้วมันจะบิน ตอนมันอัน จูจีกันอยู่ห้องเฝ้าจับเอา
ฟอนน้อง
นั่นนั่นนั่น
จะจู
ผู้เหยียบ
คู่นึงนั่นคู่นึง
จะดูจะดี
ตัวนี้
จะดูจะดี
ที่นู่นจูจีกัน เอฟ ซี กระดึกกระดึกกันอยู่ นี่มันโดดลงมาเสียงปกเป๊กๆอยู่
ฮะนั่นนั่น โอ้ย
ตาย
นี่นี่นี่
นั่นลูกเก็บเอา
เกาะดักกันเชียว
ได้อีก พูดยุ่งสูงขึ้นนะ มันมากินบอกมันมากินบกม่วงมันมาจูจีกันพร้อม แมงกินนู่น
ในเวลาสวิง
แมงกินนู่นเขามากินหยอดม่วงเอซี่มาจูจีกันนั่น บ่าวหมูกับจัดซะ ผู้จัดการของล่าง
บ่มีไฟแล้วมาสีพูดยังไง
เดี๋ยวลูกนั่นเด้ เอาสมตกกันเว้ยกวางอยู่ มาพี่มาบังหน่อยนะมากันมาพูดพี่ สี่ครับมันตกลงมาครับพี่พี่พี่ พี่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  เฮ้ยกวางกันอยู่นี่นี่นี่แมนเบิดเลยจับเอาลูกจับเอา
หยิบเลย
นี่ก็ตาเลยบ่ได้เบิ่งข้าจะจับมันซุ่มตก เอาคู่มาอีกลูกเอาคู่เอ้ยเก่งเก่งเก่ง
เฮ้ยนี่ดิ
จับเอาจับเอา โอ้ยนี่ก็ตาเลยบินออกเบิด นี่ก็ตาบินออกเบิด เก็บข้างล่างดีกว่า
นี่ลูกนี่มานี่ นี่แหม่
พี่พี่พี่หลวงผู้ยางเหยียบจนดากแตกอะตัวนึง
น้ำพุเก็บ ว้ายขี้แตก ขอโทษนะ
นี่นี่นี่
อุ้ย
ไปสู่สุคติเถิด
ตกลงหลายตัวนี่
เอาน้องตายแล้ว
ตายเอาอยู่
เก็บเอาลูกเก็บเอา
ตายก็เอา
ตายมันตายเด้
นั่นนั่นนั่นโอ้ยแม่น่ะเหยียบซะเนาะ
มันตายเด้พ่อ
เรือขวานมาเลย
พ่อบอตอนนี้มันตาย
เฮ้ย
มันตาย
ตายใส่มันอยู่ซื้อ
ตาย
นี่แม่เอานี่
โอ้มันตายไปเหยียบ
กบแมงกินนู่น
ผู้ไม่กิน เคยเห็นบ่ เอฟ ซี บ่
นี่ลูก
บ่เคยเห็นก็ต้องเห็นแหละครับแต่ผมยังบ่เคยเอาบ่เคยแง่ผมก็ยังแง่
นี่นี่นี่ นี่สวิงนี่
แง่แม่กินนู่น
ฮู้ นี่สวิง
เออเราเคยเห็นด้วยกันแต่ว่า
นี่แหละในสวิงของน้ำปู
นี่อยู่พุ่งแม่นี่
จะพุ่งไปหน่อยทายว่ะทายว่ะ
เฮ้ย มันอยากกินมันอยากกินไขมัน
ทายเขาเบิ่งว่ะ
มันอยากกินไขมัน
นี่ไม่ต้องเปะสั่นสามสั่น
นี่เด้
เฮ้ย
นี่
มันตัวตายที่น้องพูดว่ามันคนละตัว
ตัวนี้
ตัวตาย
เอาเลยลูกเอาเลยเอาเลย
ไม่มีในสวิงพวกนี้บัว คนในสวิงนะพวกนี้แม่ ตัวหนึ่ง
นี่ลูกนี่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 
แงนบ่ตกเลยวะ
มาแล้ว
นี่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 
เหนียวดีว่ามันจับคู่นี่
จิบ
ไปไป
มันจับคู่มันเหนียว
เฮ้ยตัวลงมาแล้วตัวนั้นตัวตาย
ไปหาตาตาเก็บบ่ลูกเก็บเอา
มันมีเสียง
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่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  พูดเตรียมได้มันจะตกอีก
มันมีเสียง
เดี๋ยวลูกเดี๋ยว
พี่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 น้องผู้นี่นี่นี่ลูกนี่ นี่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 ตัวหนาพ่อ
สี่ตัวแล้ว
ตัวหนาพ่อ คุณน้ำคุณน้ำคุณคุณคุณสามสี่คู่ สามสี่คู่ สามสี่คู่
นี่จับได้เลย
เก็บเก็บเก็บ
เห็นในกระตามีบ่
กระตามีคู่เดียว
นี่ลูกนี่
พูดว่านี่ดิ
นี่คู่นึงลูก คู่นึง เอาง่ายกว่าเอาง่ายกว่าเที่ยวก่อนกันนี่สิ แง้มตกมาเลย
อืม
นั่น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 ลูก
อ่ะท่านสมมติว่าสองตัวนี้เป็นคู่กัน
อืม
มันบ่เข้ากระตาพอดอก แต่ว่ามันหล่นลงมา
สวิงคือบ่ได้ใส่
อยากให้ ไออยากให้กล้องซูมซูมให้ เอฟ ซี เห็นเด้ครับหน่อย มึงตัวนี้ไหม อยู่งอยเดียวเลยซูมเห็นบ่น่ะมองไฟเลย
ใช่
ลองซูมมึงเห็นบ่
เออ
นี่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 
ใช่ว่า
นี่ไฟข้างล่างนี่ นี่มองพ่อสิแง่นี่ เบิ่งได้ เอฟ ซี เด้อจากซูมเห็นบ่ครับแต่ว่าผมสิแง่เอานี่ครับนี่หลายครั้งนี่น้อยๆน้อยๆนี่
กะการนี้หน่อยอ่ะ
อืมการน้อยๆลูก บ่โอ้
สวิงไม่ต้องใส่แล้ว
มันบ่เข้าวะ มันบ่ยอมออก อืม
เก็บลูกเก็บข้างล่าง
อืม
ก็บอกว่าบ่มีไฟ
ใจเย็นลูกใจเย็นให้พ่อแย่กัน ให้พ่อจะพาเก็บ เอา
สีมาเขาหัวนะผู้หญิง
เอาเอาเดี๋ยวลูกลูก พูดพูด
เก็บลูกเก็บเก็บเก็บ
เต็มเลย
ตีลังกา
เอาเลย
แม่
เลยก็เอา
นี่ลูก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 นี่
พ่อ พ่อพ่อก็เห็นบออันแม่กินูตีลังกา
นี่ คู่หนึ่งนี่คู่หนึ่ง
นี่ เฮ้ยมันสิบิน
ตกลงในกระตาจะ กระตาจะมีบ่มี
เอ้ยอีกคู่หนึ่ง
สิ
มามันบิน
คุบเลยลูก ในกระตามีอยู่สิ โอ้ยกระตามันออกจากคู่เลยมันเออ โอ้ เปลี่ยนกระตาแท่งมือแล้ว
เซียนบ่ แม่มึงนี่มีบ่ ที่บ่ฟัง
ใจเย็นลูกใจเย็น
ชอบมองนี้นี่
แม่แม่หน่อยถือกล่องน้ำใจเย็นลูก
มามี่
น้องลูกนู่นสองคู่สองคู่ สองคู่ลูก นี่นี่คู่หนึ่ง
อีกตัวหนึ่งนะเออเอา
นี่คู่หนึ่ง
ไปแล้ว
เปล่าเก็บมันจะบิน นี่แหม่นี่แหม่
นี่ หมดจัง
บ่ได้ไปขุดให้ เอฟ ซีเบิ่ง
ฮึ อีกตัวมันจะจะใส่ละมึงนี่
เลย ได้เบิดยัง ต้นไหนอีกแต่ว่านั่งอยู่ในมุมแต่ว่ามันบ่เข้าคู่ว่ะ
ต้องคุณเฮาดิ
มาเลยมาต้นใหญ่ นี่พี่หมอมันกลับมาอีกแล้ว เอาปล่อยกันเอาต้นใหญ่กัน นี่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  นี่ เอฟ ซี สู้มือ เอฟ ซี เบิ่งในใกล้ๆนี่หน่อยเห็นปะ นี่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 ยอดนี่
ไป อ๋อ
คนดูงาน เขาไม่
เห็นปะ เห็นปะ
ผมต้องเอาสลิงไปเก็บแล้ว
บ่ต้องเก็บหรอกลูกเอามาไว้พี่
เร็วเร็วมาเร็ว นี่คุณยัง โว้ยเมีย
เก็บออกได้ลูกเก็บออกได้ลูก
เมีย
ฝุ่นเต็มอยู่ไหนฝุ่น อากลากอยู่ ฝุ่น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 ทางฝุ่นทางฝุ่นนะพูข้างหลังลูกนะพู ฝุ่นฝุ่น
จิ๊บ
นี่ลูกคนคู่นึง
อะไรมันมาไต่ขาฉัน
ถึงนาทีแล้วหน่อย
สิบ
ฮะ
สิบ
สิบนาที
คนไทยกับไทยบกไปบกมาเด้อ
มาสรุปคลิปมาตัวนี้ เอาสรุปคลิปกัน ไป
จะไปสองตัว
กะโอเคครับ เอฟ ซี เวลาพอสมควรแล้วครับสำหรับการถ่ายคลิปให้ เอฟ ซี เบิ่งเนาะกับบ่าวหมูน้องผู้สาวหน่อยครับแง่ ไอ้แมงจีนูนแดง เอฟ ซี นี่แหละครับผลงานตอนนี้
เอาแม่ไปเอาไฟก่อน
ตอนนี้ยุบยุบยุบอยู่นี่ครับนี่ตอนนี้เห็นไหมครับนี่ ยัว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 ในมือบ่าวหมูอยู่นี่ครับนี่โอ้อ่อนซ่อนใน เอฟ ซี ตัวซ้ำเม็ดถ้วยแหละครับ กำลังขัวแซ่บเลย
เย้ไปแล้ว
ทอดแล้วก็คลุกรสดีก็แซ่บครับ เอฟ ซี โอ้ เอาครับผมสิขอจบคลิปไปซ้ำนี่สักก่อน เอฟ ซี เพื่อที่บ่าวหมู
เฮ้ยพ่อ
และก็น้องผู้สาวหน่อย
คู่นึง
สิได้ แหย่แมง
อีกสองคู่
แหย่แมงจีนูนแบบ เต็มที่ครับผม อ่าฝาก เอฟ ซี แฟนคลับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์
เฮ้ยลืมลืมลืมอยู่นี่
กดติดตามช่องลำนำอีสานเป็นกำลังใจให้ อ่าบ่าวหมูน้องผู้สาวหน่อยเด้อ เอฟ ซี เด้อสุดท้ายท้ายสุดครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ เอฟ ซี ครับ